สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังถึงการปฏิรูปรอบสองของประเทศมาเลเซีย ที่ชื่อว่าวันมาเลเซียครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รัฐบาลมาเลเซียภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีนาจิบราซัก ได้ประกาศยุทธศาสตร์ One Malaysia People First Performance Now ที่แปลเป็นภาษาไทยว่าหนึ่งมาเลเซีย ประชาชนมาก่อน ผลงานต้องปรากฏ ยุทธศาสตร์วันมาเลเซีย เป็นยุทธศาสตร์ต่อเนื่องจากวิสัยทัศน์ สองพันยี่สิบ ของนายกมหาเท ที่ต้องการจะพัฒนาจนทำให้มาเลเซียเป็นประเทศพัฒนาแล้ว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านการปฏิรูป สอง ด้านด้วยกัน คือการปฏิรูปการบริหารจัดการประเทศ ซึ่งมุ่งเน้นโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ เพื่อตอบโจทย์คุณภาพชีวิตของประชาชน ในเรื่องเร่งด่วน เจ็ด ด้าน คือการลดอาชญากรรม การต่อสู้กับคอร์รัปชัน การพัฒนาการศึกษา การยกระดับความเป็นอยู่ของผู้มีรายได้น้อย การพัฒนาชนบท การพัฒนาระบบขนส่งในเมือง การจัดการด้านค่าครองชีพ และการปฏิรูปเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งเน้นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจ และพัฒนาธุรกิจใหม่ๆเพิ่มขึ้น เพื่อให้รายได้ประชาชาติเพิ่มสูงขึ้น โดยรัฐบาลได้ฟังความคิดเห็นจากภาคเอกชน และจัดประชุมเชิงปฏิบัติการอย่างต่อเนื่อง จนสามารถระบุเป็นความจำเป็นเร่งด่วนในการพัฒนา สิบสอง กลุ่มอุตสาหกรรม เช่นอุตสาหกรรมน้ำมันและพลังงาน การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การเงิน การค้าปลีกและค้าส่ง ธุรกิจรถยนต์และอะไหล่รถยนต์ การให้บริการทางการแพทย์ การให้บริการทางการเงิน การศึกษา และธุรกิจท่องเที่ยว ในแต่ละด้านจะมีการระบุชัดเจนถึงตัวชี้วัด เป้าหมาย และโครงการที่จะจัดทำขึ้น เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ สองปีหลังจากมาเลเซียประกาศยุทธศาสตร์วันมาเลเซีย รายได้ต่อหัวของคนมาเลเซียเพิ่มขึ้นจาก แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปี เป็น หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปี หรือเพิ่มขึ้น หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐ หรือ ห้าหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ส่วนคนไทยมีรายได้ต่อหัวเพิ่มขึ้นเพียง หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ในช่วงระยะเวลาเดียวกัน เพียงเริ่มการปฏิรูปประเทศที่เรียกว่าวันมาเลเซียได้ไม่นาน วันนี้เขามั่นใจแล้วนะครับ ว่ามาเลเซียจะเป็นประเทศพัฒนาแล้ว ภายในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก่อนกำหนดถึง สอง ปี สวัสดีครับ